ขอสรุปมติครม.ให้ทราบวันนี้นะครับ ข้อที่ 1 มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าการประปาภูมิภาคเร่งทบทวน ปรับแผนการผลิตน้ำประปาและพัฒนาโครงข่ายท่อน้ำประปาในหลายพื้นที่สำคัญ จังหวัดต่างๆ เช่นภูเก็ต พังงา กระบี่ สุราษฎร์ เชียงใหม่ ลำพูน อุดรธานี เป็นต้น เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการในพื้นที่ และให้แล้วเสร็จภายใน 3 เดือนลดปัญหาขาดแคลนน้ำประปาสำหรับอุปโภคบริโภคนะครับ ปัญหาเรื่องประปาก็เป็นปัญหาใหญ่โดยเฉพาะยิ่งตอนนี้หน้าแล้งเข้ามาแล้วนะครับ ข้อที่ 2 ขอให้ทุกภาคส่วนช่วยดูแลอำนวยความสะดวกและปลอดภัยในการเดินทาง เช่น กระทรวงคมนาคมเตรียมการเรื่องการขนส่งสาธารณะให้เพียงพอ กระทรวงท่องเที่ยว กระทรวงมหาดไทยดูแลสถานที่ท่องเที่ยวห้องน้ำและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้สะอาดและพร้อมใช้งานดำเนินการเข้มงวด ห้ามดื่มแล้วขับนะครับ ห้ามดื่มแล้วขับ จะให้ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติกวดขันเรื่องจับกุมคนที่ดื่มแล้วขับนะครับ เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุการสูญเสียโดยไม่จำเป็น รวมทั้งให้กระทรวงสาธารณสุขและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือดูแลผู้บาดเจ็บทางจราจร ข้อที่ 3 เรื่องบุหรี่ไฟฟ้า เนื่องจากปัจจุบันบุหรี่ไฟฟ้ากำลังแพร่หลายหนักมากในหมู่เด็กและเยาวชน ทั้งที่มีกฎหมายควบคุมอยู่แล้ว ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันดำเนินการปราบปราม จับกุมผู้ลักลอบเข้าและผู้จำหน่ายอย่างจริงจังและเด็ดขาด โดยบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด และขอให้กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงอุดมศึกษาธิการ กระทรวงอุดมศึกษาร่วมกันออกมาตรการป้องกัน เช่นการรณรงค์เรื่องโทษของบุหรี่ไฟฟ้า การสร้างความตระหนักรู้ถึงกฎหมายเกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้า รวมถึงจัดให้มีมาตรการตรวจตราที่เข้มงวด โดยเฉพาะยิ่งสถานศึกษาและจำหน่ายในการจำหน่ายและใช้บุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มเยาวชน เรื่องต่อมาคือเรื่องปัญหา PM 2.5 ให้กำชับยกระดับการปฏิบัติการแก้ไขฝุ่นละออง PM 2.5 ในช่วงสถานการณ์วิกฤตประจำปี 2567 โดยให้หน่วยงานต่างๆบูรณาการกันอย่างทำงานในการทำงานผ่าน 9 มาตรการ มาตรการที่ 1 ให้กระทรวงทรัพย์ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยทหารในพื้นที่ระดมกำลัง การลาดตระเวนพื้นที่เสี่ยง รวมถึงการจับกุมและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดกับผู้ที่ลักลอบการเผาป่าทุกกรณี เน้นย้ำนะครับทุกกรณี ให้กระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำกับดูแลกวดขันบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องตามหน้าที่และอำนาจอย่างเคร่งครัด ข้อที่ 3 ให้กระทรวงมหาดไทยสั่งการจังหวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกับกระทรวงทรัพย์ จัดชุดปฏิบัติการเฝ้าระวังลาดตระเวนในพื้นที่ที่เสี่ยง ต่อการเผา ข้อที่ 4 ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเขตความร่วมมือช่วยเหลือผู้ประสบ ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินและประกาศ work from home ตามความจำเป็นเพื่อลดปัญหาการกระทบกับสุขภาพของพี่น้องประชาชน ข้อที่ 5 ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณาตัดสิทธิการรับความช่วยเหลือชดเชยต่างๆจากภาครัฐหากตรวจพบว่ามีการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมของตนเอง ข้อที่ 6 ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพิ่มความถี่การปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อป้องกันและบรรเทาสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองโดยเร่งด่วนร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในการจัดหาเฮลิคอปเตอร์ให้เพียงพอในการช่วยเหลือในการดับไฟป่า ข้อที่ 7 ให้กระทรวงสาธารณสุขจัดชุดเคลื่อนที่ลงเยี่ยมบ้านดูแลสุขภาพประชาชนอย่างทั่วถึงทันท่วงทีและสนับสนุนอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลแก่กลุ่มเสี่ยงข้อที่ 8 ให้สำนักงานงบประมาณพิจารณาสนับสนุนงบกลางให้แก่จังหวัดให้ทันต่อการแก้ไขปัญหาในช่วงสถานการณ์วิกฤตปี 2567 ตามความเหมาะสมและจำเป็นเร่งด่วน ข้อที่ 9 กรณีหมอกควันข้ามแดนขอให้กระทรวงต่างประเทศยกระดับการร่วมมือเจรจากับประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพม่าและลาวให้ลดการเผาป่าอย่างทันทีตั้ง KPI ให้ชัดเจน และในช่วงบ่ายวันนี้ ทั้ง 9 ข้อนี้และรายละเอียดต่างๆจะมีการประชุมบูรณาการการทำงานกำจัดไฟป่าของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์เป็นประธานและจะมีการแถลงการต่อไปครับ ข้อที่ 5 เรื่องของการขนย้ายสังกะสีปนแคดเมียม มอบหมายให้กระทรวง อุตสาหกรรม ตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาการตรวจสอบการขนย้ายโดยให้ครอบคลุมทั้งการข้อสืบหาข้อเท็จจริงข้อบกพร่องในแต่ละขั้นตอน พร้อมหามาตรการแก้ไขและกำกับการขนย้ายกากแคดเมียมที่ยึดครองไว้ ที่อายัดไว้ตลอดจนกากแคดเมียมที่เหลืออยู่และการเคลื่อนย้ายกากแคดเมียมที่กระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆต้องคำนึงต้องดำเนินการจัดการให้ถูกต้องและต้องเคลื่อนย้ายกลับไปยังหลุมฝังกลบต้นทางที่จังหวัดตากอย่างปลอดภัย ข้อที่ 6 ครม.ได้เห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอให้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์และการเตรียมการเพื่อรองรับการดำเนินการยกระดับประเทศไทยสู่ภูมิภาค เมืองแห่งอุตสาหกรรมระดับโลกนะครับ โดยจะมีการแถลงข่าวบ่ายวันนี้ เวลา 14.30 น.นะครับทางรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์กับทางท่านปลัดคลังจะเป็นผู้แถลง นะครับ ข้อที่ 7 เกี่ยวกับการยกเลิกใบตม.6 จากเดิมที่มีการยกเลิกใบตม.6 คนต่างด้าวที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยที่ด่านสะเดาจังหวัดสงขลาทำให้มีความต้องการในการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากและไม่มีผลกระทบด้านความมั่นคงวันนี้ครม.ได้ยกเว้นการกรอกใบตม.6 เพิ่มอีก 12 จุดทั้งทางบกและทางน้ำเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน จนถึง 15 ตุลาคมปีนี้ ข้อที่ 8 ข้อสุดท้ายครม.ได้มอบให้กระทรวงการคลังศึกษาความเป็นไปได้ในการศึกษาถึงรายละเอียดผลการพิจารณา การศึกษาของคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex เพื่อแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายและเพื่อประโยชน์ด้านเศรษฐกิจของประเทศให้นำกลับมาเสนอต่อครม.ภายใน 30 วันขอบคุณครับ